Hi, it's me again. Oh my gosh พี่ลูกกอล์ฟอีกแล้วค่ะ อยู่ดีก็ได้มาออกรายการนี่
เฮ้ยตกใจสีปากตัวเองแป๊บ
Yes.
เฮ้ยมันแดงมากอ่ะ ไม่โอเค
We're having lunch at Barber and Parlor.
เป็นที่ชิค
เป็นที่ชิคๆที่พี่ชอบมากหมุนซิหมุนกล้องให้เขาเห็นซิมีความเก๋ตัดผมเสร็จกินข้าวต่อ
เก๋ อันนั้นตรงนั้นคือเป็นโซนตัดผม
ใช
Yeah, okay.
่
เนี่ย
What else do they do? They do a cinema, a barber shop.
ทาเล็บทาเล็บ อันนี้พี่กำลังกินอยู่ คือตอนแรกพี่นึกว่ามันคือถ่านอะค่ะลูก Well, it's black pudding, isn't it?
Yeah.
So
It's very British.
รู้สึกว่าแบบ
<laughs> I
มันดู unhealthy อะไรอย่างเงี้ย
don't think it's healthy.
You have to tell me what is it?
Okay.
เฉลยค่ะ
You tell.
อยู่ได้ขี้หมาเหรออยู่ได้ขี้หมาเหรอ จะอะไร นักหนา
It's like pig's blood.
It's normal, isn't it? เธอยีอะไร
สตีเฟนพอไปเมืองไทยเขากินกันทุกอย่าง นี่คือโอ้ nothing, this is nothing.
ใช่ไหมสตีเฟนเธอตกใจอะไร
If you think about it, you're like,
มันก็คือเลือดหมู
เลือดหมูเอามาทอดเหรอเฮ้ยเมืองไทยต้มเลือดกินตลอด
เออ ต้มเลือดหลังโรงเรียนพี่อ่ะถูกไหม
ต้มเลือด เดี๋ยววันนี้เรามา vlog กันเดี๋ยวจะคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ดีไหมเนาะไฟไม่ดับวันนี้ไฟไม่ดับแล้ว
มี
ปวดหัวอยู่ได้ปวดหัวอยู่ได้ เล่นกับหัวคืออะไรไปห้องน้ำแป๊บเดียวเอง
มาคนเดียวใช่ไหมเลยผ่าน
เป็นวันอยู่บ้านพี่รู้สึกพี่ก็ต้องแต่งตัวให้มันแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
สบายเนาะแน่นกว่านี้ก็ London Fashion Week แล้ว
เขาเรียกว่าสบายเราแต่ลำบากคนอื่น This is one thing I really like about London. No one cares.
No.
No one ไม่มีใครสนเลยเนี่ยใส่หมวกใส่โค้ทใส่อะไรไม่รู้
I've never been on this street before, to be fair. ใช่ไหม
No.
ลอง
Tell us why you don't like this area ฮะ Tell us ทำไมไม่ชอบที่นี่ทำไม
I didn't even know that this road existed, to be fair.
Someone told me that it was scary in the past, maybe like 500 ปีที่แล้วไม่ถึง 200 ปี Notorious แปลค่ะ notorious คือมันเหมือนแบบมีชื่อเสียงในด้านที่ไม่ดี
อืม
ถ้าเคยได้ยินแบบ Jack the Ripper
เออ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 
ถูกป่ะ
นั่นก็ไม่ไกลจากแถวนี้ถูกไหม
คนละคนกับแจ็คผู้ฆ่ายักษ์
คนละใช่ต้องขำถูกไหม
กราฟฟิตี้เยอะซึ่งภาษาอังกฤษกราฟฟิตี้ออกเสียงว่า graffiti สตีเฟนกราฟฟิตี้ใช่เปล่ากราฟฟิตี้รู้เรื่องเปล่ากราฟฟิตี้อ่ะ
Graffiti เอา รู้จักหรือเปล่ากราฟฟิตี้
Graffiti.
Graffiti graffiti
นะ Graffiti
นั่นแหละ I came here with one of my students นี่ดูผับอันนั้นเร็ว ผับชื่อว่าอะไรนั่นไง The Owl
The Owl and Pussycat.
and Pussycat แล้วก็มีเด็กถามจริงๆไม่อยากพูดเลย
พูดสิพูดสิ
<laughs>
พูดมาขนาดนี้แล้ว
นักเรียนถามด้วยการแบบ out of curiosity owl คืออะไร
นกฮูก
ทำไมผับชื่อว่านกฮูกกับจิ๋มแมว <laughs> And I was like ใครจะอยากมาผับเนี้ยผับนกฮูกกับจิ๋มแมวใช่ปะ So well, What is a pussycat? It's just a cat.
<laughs> It's just a cat.
No, หนูอย่าแยกคำสิ
แค่แมว
หนูอย่าแยกคำพร่ำเพรื่อสิ
ต้องไม่แยก
Otherwise, the meaning changes like quite a bit.
พี่ลูกกอล์ฟนะคะ East Ender เป็นสาว East Ender ที่แท้จริง
เพราะว่าผัวอยู่ที่นี่ ผัวอยู่ที่นี่ นี่จริงๆ ผัวมีตัวตน ขอใช้คำนี้เพราะว่าพีชถามว่าเอาไปซ่อนหรือเปล่าโอ้ไม่ได้แค่นี้คนเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
งี้แบบ
ถ้ามีพอมาเองอะเรากลัวว่าคุณจะทนดูไม่ได้อะค่ะ
เป็นแบบความอวดผัวคูณสอง
Alright, so คือถ้าไม่พอใจอะปิดไปเถอะ ใครที่อยากมาก็คือ Red Church Street นั่นเอง มีร้านน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย พี่ไม่ได้ชอบช้อปปิ้งอะค่ะแค่อยากดูเฉยๆอย่าจับผิดสิ
ฉันจะฟ้องพี่พอลแน่นอน พี่พอลบ่นมา
ไม่ค่อยนะคะ ก็เขาก็รู้ว่าเออเป็นคนแต่งตัวนิดหน่อย
นี่คือนิดหน่อย
เป็นคนชอบซื้อเสื้อผ้าให้แฟนเพราะรู้สึกว่าแบบเวลาเห็นเขาใส่แล้วเหมือนเราอยู่กับเขาอะไรเงี้ย ชอบทุกร้านเลยแถวเนี้ยมันชี
จากข้างนอกดูไม่ออกว่าเป็นแบบว่าคาเฟ่นั่งได้
ใช่มันมีแบบหลาย You should come and explore explore คือสำรวจ this area because it's just amazing. It's trendy, once in a lifetime ครั้งหนึ่งในชีวิตก็จะ
ต้องมีความแบบ feature ร้องเพลง
คอแห้งมาก
ขอให้ต้องมีท่าใหญ่ขนาดนี้ด้วยใช่ไหม
เพราะอะไรรู้ป่ะ พูดเยอะพูดเยอะ ตกลงย่านเนี้ยชอบไหม Do you like this area ฮะ
ชอบเออ I do I do
ชอบยัง
เฮ้ยทำไมต้องออกหา เรื่องว่าง
I told you so, told you so ต้องเวลาเออแบบบอกเราไม่เชื่อก็ I told you so
ก็ชอบ ไม่ได้ไม่ชอบ
ฉันบอกแล้วไงGAT PAT มันเพิ่งผ่านไปแล้วนักเรียนก็แบบ lots of students complain นักเรียนจำนวนมากมายก็คือบ่นบอกว่าแบบยากจังเลยทำไม่ได้นู่นนี่นู่นนี่โอเค
มาแล้วเหรอ
just so you know ขอบอกก่อนละกัน คือข้อสอบเมืองไทยอ่ะพีชว่ามันวัดทักษะอะไรวัด
Reading writing
reading กับ writing ถูกป่ะหลักๆ
อืม
ต่อให้เขาบอกว่ามันจะมี part conversation แต่มันเป็น multiple choice เข้าใจป่ะเราไม่ได้คุยกับใครในห้องสอบป่ะ
อ่าอ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าถามพี่นะ ทักษะจริงๆที่ข้อสอบมัน test เราคือแค่ reading and
Writing
writing แล้วมันเน้น academic ซะเยอะ
เออใช่
get ป่ะนะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าได้คะแนนที่มันไม่ดี ก็ไม่เป็นไร เราอยากจะยังมีทักษะอื่นๆที่จริงๆแล้วเราเก่งแล้วข้อสอบมันไม่ได้วัดไงว่าใครที่คะแนนดีแล้วก็พูดได้ด้วยสื่อสารได้ด้วยพี่ว่า that's great, that's fantastic ตอนนี้ที่กำลังคุยกันอยู่ก็จะมีฝรั่งเดินผ่านไปผ่านมา
อืม อืมอืม
ก็จะได้รู้ว่าเออเราไม่ได้ Photoshop นี่ไม่ใช่ CG ข้อสอบภาษาไทยขนาดเป็นภาษาของเราเอง ข้อสอบภาษาไทยยังยากเลย ข้อสอบภาษาไทยอ่ะแกยังตกเลย
แล้วพูดภาษาไทยมากี่ปีแล้วถามตัวเอง
Just yes, just so you know ให้เจ้าของภาษาทำมันก็ยากอ่ะ
เออ
And some questions are just horrible, they are ambiguous คือมันกำกวมอ่ะแล้ว don't hate English because of this exam, please, just don't เพราะว่ามันไม่ได้จบแค่นั้นจริงๆนะคะ
อื ม ท่านี่คือ
แต่ไม่อยากโพสไม่อยากโพสแต่เวลามาอังกฤษอ่ะ
อ๋อ
คิดว่า skill ไหนในสี่ทักษะอ่ะสำคัญสุด listening, speaking, reading หรือ writing?
Like in everyday life อะนะ on a daily basis ก็ต้องแบบ
อยาก ดีกว่า
listening speaking ป่ะ
ก็ listening กับ speaking ถูกต้อง
เด็กชอบถามว่าทำยังไงถึงจะพูดเก่งพี่ก็จะบอกว่าก็พูดเยอะ
Hello LG. Hi, how are you today? I'm back. I'm อะไรถ้าไม่สามารถทำอะไรอย่างนี้ได้อะให้เราเหมือนแบบทำตัวเป็นเหมือนดีเจอะนี่คือสิ่งที่พี่ทำแล้วพี่ก็จะเหมือนแบบว่าพยายามจะอัดเสียงตัวเองแล้วก็จะเล่าเรื่องราวว่าวันนี้พี่ไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม
That's it เห็นไหมเดินก็ได้ความรู้ป่ะ
เฮ้ย นี่เราอยู่ที่ไหน Like, literally I have no idea where I am now.
Look, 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 look. Garden No, but you are safe. คือเวลามาเมืองนอกเราชอบไปกลัวฝรั่งอะกลัวคนนู้นคนนี้เขาก็กลัวเราลูก Look at that. Look, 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 look.
เฮ้ย มันดี
There are lots and lots of amazing shops around here.
มันดูชิคมากอะเนี่ยแบบ independent shop คือถ้าแบบอยากหลีกหนีความแบบ commercial ที่นี่ทุกอย่างดูเป็นกิมมิคแต่แบบวันอาทิตย์คนแน่นมากคือพอมาวันอาทิตย์จะไม่เห็นพวกร้านพวกนี้เปิดอะ
แต่ไม่ได้มา ใช่เพราะว่า
เดินถอยหลังให้ดูเลยเนี่ย เนี่ย
โอเค
ร้านนี้ดี
ดูเร็วมีผู้ชายอยู่ในนั้น
พี่ลูกกอล์ฟนางเข้าไปในร้านแบบ homey อีกละ
โอ้
ร้านแนวแบบ
เรามีความ
wifey material อีกละ
เรามี <laughs> งานเมียงานเมีย
ฟีมา
คนไทยพูดภาษาอังกฤษชัดโดนด่า
ดัดจริต
พูดภาษาอังกฤษไม่ชัด พูดภาษาอังกฤษบอกว่าไม่ได้เก่งมาก โง่ ฟังอุ้ยฟังดูตลกเวลาพูดภาษาอังกฤษอะ You have no right to make fun of those people. มันไม่ได้ช่วยให้ประเทศชาติมันแบบก้าวหน้า We carry on hurting other people. เคยแบบอยากจะแบบ give up เพราะรู้สึกว่าอยู่แค่นี้ก็สบายแล้ว เออ
พี่ลูกกอล์ฟก็หล่อนะ
เฮ้ย อย่าแซวเขินบ้าไม่เอาอย่าจิ้น